พี่ ระหว่าง สิบสี่ Pro Max สิบห้า สิบห้า Plus ลูกค้าไม่รู้จะเลือกตัวไหนดีอะราคามันใกล้เคียงกันเลย พอจะแนะนำได้ปะ
เออจริงว่ะยีนแต่ไม่ยากเว้ย สิบสี่ Pro Max เนี่ย สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย สิบห้าเนี่ย สองหมื่นเก้าร้อย สิบห้า Plus เนี่ย สองหมื่นสามพันเก้าร้อย แต่ทั้งสามตัวเนี้ยเป็น ซี พี ยู ตัวเดียวกัน เอ สิบหก Bionic เพราะฉะนั้นอัปเดตได้ยาวเท่ากันใช้งานได้อีกนาน แต่ว่าหวกอะเลือก สิบสี่ Pro Max เพราะอะไร เพราะว่าหวกอะสายคอนเทนต์ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอตัวเนี้ยดีกว่า จอเนี่ยเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์เพราะฉะนั้นเล่นเกมดูหนังดีกว่าแจ่มกว่า แต่ว่าไม่ใช่ว่า สิบห้า เนี่ยไม่ดี สิบห้า เนี่ยก็ทำงานได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเป็นสายเฉพาะก็ต้องเลือก สิบสี่ Pro Max สิบห้า เนี่ยเป็นกล้อง สอง ตัว จอเนี่ยเป็น หกสิบเฮิร์ตซ์ สิบห้า Plus นี่ก็เหมือนกัน แต่ว่าแบตเตอรี่ของ สิบห้า Plus เนี่ยอยู่ได้นานกว่า แต่ไซส์ไม่เท่ากันทุกคนเห็นไหม เพราะฉะนั้นถ้าคนชอบจอใหญ่เนี่ย สิบห้า Plus เนี่ยเป็นทางเลือก อย่างนี้ครับ สิบสี่ Pro Max อ่ะ มีข้อเสียก็คือถ้าใช้ที่ชาร์จเนี่ยไม่ดี ชาร์จเขาเนี่ยใช้ไปนานๆเครื่องเสีย ตอนนี้มาซ่อมเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นใช้ที่ชาร์จดีๆ สุดท้ายก็คือมีเงินประมาณนี้เลือกแล้วแต่ความต้องการแล้วแต่การใช้งาน นี่ตอนนี้ผมใช้อะแดปเตอร์ตัวนี้อยู่ เพราะฉะนั้นใช้อะแดปเตอร์ดีๆ จบ โอเคนะ ปัญหาคนมีตังค์ชอบปะชอบกดใจกดตามไป